ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะจัดส่งชุด Full Option นะครับ เขต คลองเตยนะครับ เพื่อนๆที่สนใจมาลอง test หรือ มาเห็นตัวจริงก็ เชิญนัดเจอกันได้นะครับ ตัวนี้เป็นชุด Full Option ผิวสแตนเลสนะครับ ขนาดตัวโต๊ะก็จะอยู่ที่ แปดสิบห้า ความสูง ความกว้างก็ แปดสิบห้า ความยาวจะอยู่ สองเมตรเจ็ดสิบ นะครับ ตัวนี้ก็จะมีลูกกลิ้งลำเลียงเพื่อไว้รองรับไม้ยาวๆนะครับ จะสะดวกในเรื่องการตัดไม้ยาว ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ลิ้นชักที่จะขยับรองรับไม้ รองรับไม้ยาวๆได้ แล้วก็ ตรงนี้ก็สามารถวางเครื่องมือได้นะครับ ชุดนี้ก็จะมี cross cut ตัวนี้ cross cut ก็จะทำเป็นรุ่นสีดำปิดลามิเนตอย่างดีนะครับ แล้วก็จะมี stopper ปรับละเอียด stopper ปรับละเอียดแต่เวลาใช้งานก็จะมีความแม่นยำสูงนะครับ เราจะหาตำแหน่งเป็นมิล หรือครึ่งมิลอะไรเงี้ยนะ ก็จะปรับได้ง่ายนะครับ วิธีการใช้งานก็บิดลูกบิดแล้วก็เลื่อนเข้าออกนะครับ แล้วก็ล็อก ตัวล็อกก็สามารถจะปรับ ตามตำแหน่งที่เพื่อนๆถนัดนะครับ แล้วหมุน ตัวนี้ก็จะมีไม้ตะเกตไม้ตะเกตก็จะเอาไว้สำหรับตัด ตัด เก้าสิบ ตัด สี่สิบห้า องศาก็จะมีสเกลบอกนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องบอสนะครับ ฟันใบเลื่อยก็จะได้ ความ ละเอียดขึ้นมา จะได้ประมาณ หกสิบ ฟันนะครับ ตอนนี้ก็จะมีรั้ว รั้วนี่เป็นรั้วเหล็กอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็จะมีเกจตัวเลขบอก นะครับ ตัดยาวได้ประมาณเมตร เกือบเมตรสามสิบนะครับ ตัวนี้ก็จะมีลิฟต์เราเตอร์นะครับ อ่ะสตาร์ทเครื่องให้ชมหน่อย เดี๋ยวเรามาลองตัดดูปิดเครื่องหน่อย ตัดกับ ไมเคิลเจแบบง่ายๆนะครับ ตัวนี้ ใช้เลื่อยหกสิบฟันก็ ก็จะได้เนื้องานประมาณนี้นะครับ รั้ว ลื่นแล้วก็ล็อกแน่นนะฮะ อ่าเลื่อนไปทางนี้ วิธีการเลื่อนต้องมีท่านิดนึงนะฮะก็คือดันออกไปข้างหน้าประมาณสัก สิบห้าองศา อย่างนี้ แล้วก็เวลาล็อกก็จะดึงเข้าหาคานแล้วก็กดล็อกนิดหนึ่งนะครับก็จะแข็งแรงละ โอเคครับสวัสดีครับ